เป็นไงบ้างครับการพิชิตยอดภูกระดึงครั้งนี้
อ่อนๆครับ
อ่อนๆใช่ไหมครับ ขาอ่อนใช่ไหม <laughs> นี่เรากำลังรอใครอยู่ครับ
รอลุงหนึ่งอยู่อะ
ถึงไหนแล้วเนี่ย เป็นไงบ้างครับการพิชิตยอดภูกระดึงครั้งที่3เฮ้ยคุณทำอะไรเนี่ย คุณทำอะไรเนี่ย
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
ฮะ นอนตายเลย ถ่ายรูปดิ นะครับยอดภูกระดึงในที่สุดก็ขึ้นมาถึงสักที เหนื่อยแทบแย่นึกว่าจะมาไม่ถึงซะแล้วครั้งหนึ่งในชีวิตเราคือผู้พิชิตภูกระดึง
เฮ้ยอยู่เป็นเพื่อนกูด้วย
เพื่อนๆเดินไปไหนครับเพื่อนๆเดินไปไหนครับกล้องซูมตามครับเพื่อนๆเดินหนีไปแล้ว นี่เป็นทะเลหมอกนะครับที่ขึ้นมาดูกันเดี๋ยวตอนเช้าเราจะมาดูว่ามันจะมีหมอกหนาขนาดไหนนะครับ ทะเลหมอกตรงนี้สวยงามจังเลย
ขยะหลบดิ
ทะเลหมอก เหนื่อยชิบหายเลย
1,500นี่ก็น้อย
ตอนนี้กำลังเดินไปที่พักเต็นท์อยู่นะครับ บรรยากาศรอบๆนี่สวยงามมากเลย อยากจะให้มาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ แค่การบอกเล่าคงไม่สามารถสื่อถึงความหมาย
ฟังเสียงมึงก็ไม่อยากมาเลยสัตว์ไม่มีน้ำเสียงเชิญชวนเลยไอ้เหี้ย
เชิญชวนให้พิสูจน์พิศวาสด้วย
มึงพิศวาส